สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธแรมห้าค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตนักแสดงและนักร้องสมาชิกวงบอยแบนด์นะครับ Nice to Meet You และเป็นศิลปินเดี่ยวในสังกัดค่าย อาร์ เอส กับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณเชนธนา หรือธนาไตรฉัตร ภูโชคอนันต์จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ ความเป็นมากันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> คุณเชนธนาหรือธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์จากนักร้องบอยแบนด์สู่ ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจพันล้าน เป็นเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมที่โด่งดังเป็น ซี อี โอ ที่สามารถสร้างคฤหาสน์มูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาท อายุปัจจุบันคือ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ สนใจธุรกิจขายของตั้งแต่สมัยเป็นนักร้อง เคยเปิดร้าน gift shop เทรนเกาหลีนะครับ ต่อมาได้ขายเสื้อผ้าแฟชั่น โดยมีการออกแบบและสั่งตัดเอง เคยทำงานประจำเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดจนได้เลื่อนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองในนาม Amado Group นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่พูดถึงเป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักและคุ้นหูนะครับ ปัจจุบันมีทายาท ห้า คนนะครับ โดยลูกคนหลังสุดเนี่ยเป็นแฝดสามด้วยนะครับ เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นโดนแจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และทำหนังสือขอเลื่อนกำหนดนัดหมายมาหลายครั้ง สิบเจ็ด พฤษภา หกเจ็ด ที่ผ่านมา พฤษภา เอ่อ พฤศจิกายน หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เจ้าตัวได้เข้ารายงานตัวต่อเจ้าพนักงานโดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตานองหน้านะครับ กับวลีเด็ดผมเอาชีวิตใส่ไป แล้วถ้าอามาโดตายผมก็ตาย อามาโดนี่หมายถึงบริษัทที่คุณเชนธนาตั้งขึ้นมานะครับ ที่เป็น ที่น่าเป็นห่วงก็คือผู้เสียหายหลักได้ออกมาในรายการโหนกระแสนะครับ ได้รวบรวมผู้เสียหายอื่นๆ รวมมูลค่าความเสียหายเกือบ เก้าร้อย ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับ คุณเชนธนาเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ตรงกับวันอังคารแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด ปีเถาะนะครับ อายุปัจจุบันคือ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือนกับ ยี่สิบเก้า วันย่าง สามสิบแปด เกิดวันอาทิตย์นะครับ เป็นคนรักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจชอบการบังคับบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางนะครับ มีความเป็นผู้นำนะครับ เดือนเกิดก็มีดาวอาทิตย์กลุ่มด้วยนะครับ ก็ลักษณะก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ เพราะเกิดเดือนแปดทางจันทรคติ เป็นคน ขยันทำมาหากินนะครับด้วยอัตตะนั้นไปกระทบทาสีมีความโดดเด่นเรื่องงานนะครับค่อนข้างมากสุภะนั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคมีสิบสี่จักรพรรดินะครับอยู่ที่กัมมาและดาวอาทิตย์นั้นมีมาอุดนะครับมาดูช่วงอายุจรกันนะครับ ในช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดคือราวกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบริวารในทางทักษากระทบทาสีมีราหูเกาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างรวมถึงคดีความนะครับอุตสาหะในทางทักษากระทบอริกระทบกรรมะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินรวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับอุตสาหะไปกระทบทาสาและนาวังในอังควิชาด้วยนะครับความเสียหายจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะแก้ไขได้ด้วยความยากลำบากจุดที่เสียหายหนักในช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดนี้ก็คือจุดที่หนึ่งนะครับกาลกณีไปกระทบสุกระดุมพระและมัชฌิมานะครับจะมีปัญหา ทางด้านการเงินค่อนข้างหนักหน่วงและมีความผันผวนรวมถึงการหมุนเวียนเงิน หมุนเงินหมุนเวียนเงินทองไม่ค่อยทันนะครับจุดที่สองกาลกินีไปกระทบโภคสมบัติจะและกระทบทานังในอังควิชาจะมีเกณฑ์ที่จะต้องขายหรือจำนองหลักทรัพย์นะครับจุดที่สามอายุในทางทักษากระทบหินะและมรณะอันนี้ต้องถือว่าแรงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็หมายถึงมีความเสียหายค่อนข้างหนักหรือหมายถึงการสิ้นสุดของอาชีพที่กระทำอยู่นะครับถ้าในเรื่องของสุขภาพก็ต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายถึงขนาดมีความเพลียงพล้ำได้เลยนะครับที่สำคัญกาลกินีไปกระทบหินะและมรณะนั้นหมายถึงการติดคุกติดตารางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของคุณเชนธนาช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดคือราวกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคตั้งแต่ปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้าง รวมถึงเรื่องของคดีความนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินรวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานจะแก้ไขได้ด้วยความยากลำบากมีปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างหนักหน่วงมีความผันผวนรวมถึงการหมุนเวียนของเงินทองไม่ทันนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องขายหรือจำนองหลักทรัพย์ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเฉพาะเรื่องเดียวก็ต้องถือว่ามีความเสียหาย เสียหายค่อนข้างหนักนะครับรวมถึงการสิ้นสุดของอาชีพที่กระทำอยู่นะครับมีเกณฑ์ติดคุกติดตารางอีกด้วยนะครับถ้าในเรื่องของสุขภาพก็ต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายถึงขนาดมีความเพลียงพล้ำได้เลยนะครับในดวงชะตาของคุณเชนธนาจะมีความเสียหาย ไปอีกหนึ่งช่วงปีนะครับคือช่วงอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าคือราวกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเสียหายหนักนะครับท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกว่าพุทธองค์สอนไว้ว่าทุกสรรพสิ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปความสุขตลอดเวลานั้นไม่มีความทุกข์ตลอดเวลานั้นก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับอย่าได้คิดสั้นจะทำสิ่งใดลงไปให้คิดถึงคนที่เรารักและคนที่รักเราฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอสู้ๆครับ ขอแก้ไขนิดนึงนะครับวันเกิดนั้นเป็นวันอังคารนะครับขออภัยสักครู่นึงบอกเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอังคารหมายถึงทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายกล้าได้กล้าเสียตัดสินใจเร็วนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันคานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับ เบอร์นี้ไปทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตานะครับจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำบริการไว้มากเกือบสี่ร้อยคู่แล้วครับเลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ